ครับดุกดังดุกดังเพชรดาราฉายครับดุกดังเพชรดาราฉายชนกับขาวสิงห์ตะวันครับ ดุกดังเพชรดาราฉายชนกับขาวสิงห์ตะวัน ครับขณะนี้ว่าตั้งคู่ข้าวสู้สังเวียนอะไรครับข้าวสู้สังเวียนกับ ดำกับข้าวกับในจอทีวีดำกับข้าวครับ ครับดุกดังเพชรดาราฉายครับดุกดังเพชรดาราฉายจากบ้านนามรอบกับบ้านมาบ้านนามรอบ กับขาวสิงห์ตะวันกับขาวสิงห์ตะวันกับนี่คือขาวสิงห์ตะวันจากปีปูนกับจากปีปูน ทีมกับนั่นแดงกับมาแล้วกับนี่ทีมกับนั่นแดงกับนี่ บัตรประชาชนกับนั่นแดงมาแล้ว ครับขณะนี้ดุกดังกับดุกดังเพชรดาราฉายกับดุกดังเพชรดาราฉายกลายจะเท่าไหร่ครับ จากบ้านนามรอบนะครับ ข้าวกับข้าวอามสิงห์ตะวันกับข้องทีมกับนั่นแดงกับข้องทีมกับนั่นแดง หนุ่ยไม่เดินหม้อดูแล้วว่าหนุ่ยไม่ต้องเดินไอ้หนุ่ยรอแทงอยู่กันตรงนี้ ขาวสิงห์ตะวันกับขาวสิงห์ตะวันจากปีปูนกับข้องกับนั่นแดงกับข้องกับนั่นแดง ตั้งลำแล้วกับตั้งลำแล้ว กับนั่นแดงไม่ต้องห่วงหนุ่ยถ้าหนุ่ยตั้งลำแล้วหนุ่ยแทงรับรองได้แล้วระเบิดเทิดเทิงแล้วอ่ะ หนุ่ยหนุ่ยทำยอดเดียวเดียวน้อยแล้ว แต่กันถ้าหนุ่ยตั้งใจแทงแล้วท่านนี่ นุกกันไปข้างแล้ว ข้าวนี้กับข้องทีมกับนั่นแดงกับกับนั่นแนบทองครับมัน เจ้านายหนุ่ยกำนันแนบทองไล่ผีติดต่อกันนั่นบอกเรื่องก่อนไม่ใช่ธรรมดานะ ไอ้ข้าวย่อนายมัน นี่นี่เจ้านายหนุ่ยตั้งวงดนตรีกันนี่วงดนตรีเดือวัว ปู่แข้งเดือวัวเป็นวงดนตรีลูกตุงวงเดียวในปีปุ่นที่มีชื่อเสียงว่าเผื่อนะ นี่ อะไรแต่หนุ่ยสายยาที่บวงมาก่อนนี่ตอนหนุ่ยมัน เอาแล้วแหละ ข้าวกับข้าวซิ่งตะวันกับข้าวซิ่งตะวัน ข้าวกับดำอะไรกันครับ ดำบันนารอข้าวปีปูนกับข้าวปีปูน มุมปีเลี้ยงครับมุมปีเลี้ยง นาทีกว่ากว่า สองนาทีกับสองนาทีกว่ากว่ากับสองนาทีกว่ากว่า นี่ปลายยอดกับปลายยอดนาคีกราตังกู ไอ้ดำก็จาก จากลังเล่มันกันไอ้ดำ ไอ้ดำก็รู้ลังเล่ ปีเลี้ยงกับปีเลี้ยงกวานวัว นี่หันเข้าไป นี่แต่งให้พอกำนันเล่หน่อยครับ ให้พอกำนันแดงเล่วะ นี่ไอ้ดำกระโตเดี๋ยวไอ้ดำไปล้างไอ้ดำไปล้างนะทีนี้ ไอ้ดำไปล้างไอ้ดำไปล้าง ดุกดังไปล้าง ไอ้ดำมีไปล้างกับไปล้าง ไอ้ดำมีไปหลัง ตอนแล้วแล้วครับตอนแล้วแล้ว สิ้นสุดแล้วครับสิ้นสุดแล้วควายดุกด่างนี่แพ้นะครับสามนาทีกว่าๆกับสามนาทีกว่าๆครับเราจับควายข้าวสิงห์ตะวันแหละครับขาวสิงห์ตะวันกับข้องกับนั่นแดงกับข้องกับนั่นแดงจากปีปูนกับจากปีปูน ครับชนะทดช่วยกับสามนาทีกว่าๆ เอ้เจ้านายนุ้ยรับรับเลี้ยนแล้ว รับเลี้ยนแล้ว บัตรประชาชนบัตรประชาชนกำนัน